เรามาดูเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในยุคกรุงศรีอยุธยากันค่ะ ซึ่งส่วนที่แม็กจะเลือกมาเสริมนี้จะเป็นทั้งเรื่องสนุกและเรื่องน่ารู้ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ในยุคนั้นๆได้มากขึ้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เป็นที่เข้าใจกันดีว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อยุธยารุ่งเรืองได้นั้น มาจากการค้าขายกับชาวต่างชาติ และก่อนที่ชาวยุโรปจะมาถึง หรือก่อนอเมริกาจะตั้งเป็นประเทศ ไทยเราติดต่อค้าขายและมีความสนิทสนมกับจีนอย่างมาก ก็อย่างที่หลาย ๆ คนได้เห็นกันมาแล้วในละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะ แม้สถานะของทั้งสองประเทศเนี่ยจะค่อนข้างต่างกัน แน่นอนเราเป็นประเทศเล็ก ๆ ก็ทำให้ต้องยินยอมเสียเปรียบอย่างช่วยไม่ได้ ทีนี้เรามาดูกันว่าในตอนนั้นเนี่ยมีเกร็ดประวัติศาสตร์อะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มต้นกันที่สมัยศตวรรษที่ 14 สมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 ของราชวงศ์สุพรรณภูมินะคะ ไทยเราก็เริ่มส่งเครื่องบรรณาการไปจีน ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นของป่า เช่น ไม้หอม งาช้าง กระวาน กฤษณา กานพลู พริกไทย ช้าง และนกยูง ก็จะมีทั้งส่วนที่ถวายแก่ฮ่องเต้ และส่วนหนึ่งที่เอาไว้ทำการค้าขาย ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็จะตรงกับราชวงศ์หมิงของจีน สมัยจักรพรรดิหงอู่ ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิง ซึ่งเมื่อไทยส่งบรรณาการให้จีนแล้ว จีนก็จะตอบแทนกลับในจำนวนที่มากกว่าตามสไตล์พี่จีน ต้องเน้นใหญ่ไว้ก่อน โดยสิ่งที่จีนให้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผ้าแพร และเครื่องประดับต่างๆ เพชรนิลจินดา แล้วก็ทอง หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ผ่านไปไม่นาน ไทยเราก็ได้รับหนังสือเดินทางฉบับแรกจากจีน ซึ่งเราจะเรียกว่าทัลลี่สลิป โดยถือเป็นชาติแรกที่ได้รับเลยนะคะ ซึ่งเจ้าทัลลี่สลิปเนี่ยหน้าตาในยุคนั้นเนี่ยก็จะประมาณอย่างนี้ที่เห็นในรูปเนี่ยค่ะ หน้าตาจะคล้ายๆกัน เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกับเอกสารสิทธิ์ที่ให้ไทยสามารถทำการค้าขายกับจีนได้อย่างอิสระ ต่อมายังอยู่ในศตวรรษที่ 14 นะคะ ก็จะข้ามมาที่สมัยของสมเด็จพระราเมศวรแห่งราชวงศ์อู่ทอง ซึ่งจะเป็นยุคสมัยที่ท่านครองราชย์ครั้งที่ 2 โดยการครองราชย์ครั้งแรกเนี่ยครองราชย์ได้เพียง 1 ปีเท่านั้นก็จะต้องยกบัลลังก์ให้กับราชวงศ์อื่นไป ซึ่งสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นน่ะการสับเปลี่ยนราชวงศ์หรือการสับเปลี่ยนกษัตริย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างพบเจอได้บ่อย ในยุคนั้นเนี่ยพศ 1934 เนี่ยไทยเราก็ถือว่าเป็นรัฐบรรณาการของจีนอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งคำว่ารัฐบรรณาการของจีนเนี่ยเราก็จะหมายถึงว่าเราได้เข้าอยู่ในระบบของ tributary system ก็คือระบบบรรณาการ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยความหมายก็คือเราอาจจะส่งเครื่องบรรณาการไปให้จีนโดยแล้วแต่ว่าต่างฝ่ายต่างเรียกร้อง ก็คือส่วนมากก็คือจีนจะเรียกร้องมาหรือว่าเราอยากจะส่งไปเอง ไม่ได้มีการเข้าระบบอะไร แต่พอเข้าระบบเนี่ยอาจจะต้องมีการกำหนดเวลากำหนดสินค้าที่จะต้องส่งมอบไปให้ ซึ่งในภาษาจีนเนี่ยระบบบรรณาการเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเจิงกุงนะคะ แต่ในภาษาไทยมันก็จะเรียกเพี้ยนมาเป็นคำว่าจิ้มก้อง คุ้นๆกันหรือยังเอ่ย ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยพอไทยได้เป็นรัฐบรรณาการของจีนอย่างเป็นทางการแล้ว จักรพรรดิหงอู่เองก็เลยได้มอบเครื่องชั่งตวงวัดมาตรฐานจีนให้ไทยเอาไว้ใช้ทำมาค้าขายด้วยมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งทำให้การค้าขายระหว่างไทยกับจีนมีความสะดวกมากขึ้น เพราะไม่ต้องเสียเวลาเทียบหน่วย ยกตัวอย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นภาพได้ชัดเลยก็คืออย่างในปัจจุบันเนี่ยไทยเราใช้มาตรวัดน้ำหนัก กิโลกรัมเป็นหลัก แต่ของอเมริกาเองเขาจะใช้หน่วยเป็นปอนด์หรือพาวด์ซึ่ง 1 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 2.2 พาวด์ เวลาที่คุยกันเพื่อการค้าขายเนี่ยมันก็จะต้องเสียเวลามาคำนวณปรับสูตรให้ได้น้ำหนักจริงที่เท่ากันก่อนถูกไหมคะ ซึ่งพี่จีนเขาก็จะไม่ทน เขาก็เลยส่งอุปกรณ์มาให้เราซะเลยจะได้คุยกันง่ายขึ้น ซึ่งนี่ก็ถือเป็นความฉลาดอย่างหนึ่งของจีน แล้วทราบไหมคะว่าการกำหนดมาตรฐานการวัดเครื่องวัดต่างๆเหล่านี้ของจีน มีมาตั้งแต่สมัยจินซีฮ่องเต้เป็นผู้กำหนดขึ้น ในตอนนั้นเนี่ยถ้าใครพอได้ดูซีรีส์จีนย้อนยุคบ่อยๆ อาจจะพอทราบว่าจินซีเป็นกษัตริย์จีนจริงๆองค์แรกที่รบชนะหกแคว้นแล้วสถาปนาแผ่นดินจีนขึ้น ซึ่งก็คือประเทศจีนที่เรารู้จักกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่แค่ปราบศัตรูสำเร็จนะคะ แต่จินซียังปรับปรุงพัฒนาประเทศในหลายๆด้าน โดยให้ความสำคัญกับการรวมประเทศให้เป็นหนึ่ง เพราะในบรรดา6แคว้นที่ตีมาเนี่ยแต่ละแคว้นก็จะมีอัตลักษณ์หลายๆอย่างเป็นของตัวเอง ทั้งภาษาวัฒนธรรม รวมถึงการวัดด้วย ดังนั้นจินซีก็เลยกำหนดมาตรฐานกลางขึ้นมา เพื่อให้การติดต่อค้าขายในประเทศ ระหว่างอดีตแคว้นต่างๆ สะดวกมากขึ้น อีก 2-3 อย่างที่น่าสนใจซึ่งถูกปรับมาตรฐานให้เป็นหนึ่งเดียวกันก็คือ ตัวอักษรจีน ถนนหลักที่ใช้เชื่อมระหว่างอดีตแคว้นและเมืองต่างๆ และอีกอย่างที่หลายคนอาจไม่ทันคิดก็คือ การกำหนดมาตรฐานแกนล้อเกวียนที่ใช้ขนส่งสินค้าให้เหมือนกันและพอดีกับขนาดถนน แล่นสวนกันได้ไม่ติดขัด และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมาตรฐานเงินสกุลเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือรากฐานที่สำคัญมากที่ทำให้จีนกลายเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มาจนถึงวันนี้ และหลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่าในยุคของจินซีเนี่ยเราต้องย้อนไปนานเท่าไหร่ ยุคของจินซีถ้าตีเป็นพุทธศักราชแล้วก็คือพ.ศ. 322 หรือก็คือ 221 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งในยุคก่อนคริสตกาลหรือในยุคใกล้ๆเคียงกับจินซีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง 27 ปีก่อนคริสตกาลมีการสถาปนาจักรวรรดิโรมัน และในพ.ศ. 1792 มีการสถาปนากรุงสุโขทัย พ.ศ.
1826 พ่อขุนรามคำแหงก็ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น ก็จะเห็นได้ว่าแม้จะนับเฉพาะยุคหลังจีนรวมเป็นหนึ่งแล้วก็ยังคงมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆนับพันปี ก็ไม่น่าแปลกใจที่จีนจะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเป็นชาตินิยมสูงมากๆเลยค่ะ ต่อมาขออนุญาตข้ามมาที่ศตวรรษที่ 16 สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมินะคะ พ.ศ. 2059 เนี่ย ไทยก็ได้ทำสัญญาการค้าฉบับแรกกับโปรตุเกส และในการค้าขายกับโปรตุเกสที่เฟื่องฟู ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าโปรตุเกสซื้อสินค้าจีนจากไทย เนื่องจากไม่สามารถซื้อตรงจากจีนได้ เพราะจีนไม่ขายให้ จำเรื่อง Tally Slip ได้ไหมคะ ที่เราได้รับมาสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 นี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้เปรียบ กลายเป็นนายหน้าจัดหาสินค้าจากจีนให้กับชาติอื่นๆที่จีนไม่ขายของให้ได้ ทำให้ไทยได้ประโยชน์ด้านการค้าตรงจุดนี้สูงมาก เพราะถ้าใครจะซื้อของจากจีนในยุคนั้นอย่างโปรตุเกสเป็นต้น ก็จะต้องซื้อผ่านไทยเท่านั้นค่ะ และต่อมาก็จะเป็นยุคของพระเจ้าปราสาททองแห่งราชวงศ์ปราสาททองนะคะ ที่มีจุดน่าสนใจก็คือยุคนั้นเนี่ยจะเป็นยุคที่มีการจัดตั้งพระคลังสินค้า ผูกขาดการค้าโดยกษัตริย์เป็นครั้งแรก โดยเฉพาะอาวุธและดินปืน ซึ่งในสมัยของพระเจ้าปราสาททอง โลกก็ได้เข้าสู่ยุคศตวรรษที่ 17 แล้ว จากนั้นยุคที่น่าสนใจอีกยุคหนึ่งที่หลายๆคนต้องรู้จักแน่นอนเลยก็คือยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งราชวงศ์ปราสาททองเช่นกัน ยุคนั้นเนี่ยประเทศไทยเราได้ทำสัญญาการค้ากับฮอลันดา ซึ่งจะเห็นได้ว่าเรามีการติดต่อค้าขายกับฮอลันดา และมีคนฮอลันดามาอยู่ในประเทศไทยเยอะมาก จากที่เราจะเห็นเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่เลยก็คือหมู่บ้านฮอลันดานะคะ ที่จังหวัดอยุธยา และรู้ไหมคะว่าฮอลันดาเนี่ยจริงๆแล้วในปัจจุบันคือประเทศอะไร ถ้าดูจากรูปแล้วมีเป็นประเทศที่มีกรุงอัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองหลวง ใช่ค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หลังจากทำสัญญาการค้ากับฮอลันดาเสร็จแล้ว ถัดมาไม่นานเราก็เริ่มมีความสัมพันธ์กับฝรั่งเศส พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ก็ได้ชวนให้พระนารายณ์เปลี่ยนศาสนาจากที่เราได้เห็นกันในละครนั่นเอง ค่อนข้างแซ่บทีเดียว จากนั้นเนี่ยเราก็มีการทำสัญญาการค้ากับฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกในยุคนี้นะคะ และถัดมาในศตวรรษที่ 18 จะมีอีกหนึ่งเกร็ดที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้แล้วก็ในตำราทั่วไปอาจจะไม่ได้ค่อยพูดถึงเอาไว้นะคะ จะขอเล่าเป็นเกร็ดความรู้สุดท้ายละกัน ในสมัยของสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 9 หรือพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระแห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ยุคนั้นเนี่ยต้องถือว่ามันเป็นยุคแห่งความวุ่นวายในจีนในสมัยราชวงศ์ชิง ภัยธรรมชาติคุกคามอย่างหนัก โรคระบาดก็แพร่กระจาย ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของจักรพรรดิคังซีผู้โด่งดังตามซีรีส์เรื่องต่างๆ คังซีเมื่อเจอกับโรคระบาดในรัฐต่างๆ ในมณฑลต่างๆของจีนเนี่ย คังซีจึงสั่งซื้อข้าวล็อตใหญ่จากไทยถึง 300,000 หาบ คนทั่วไปอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า 300,000 หาบเนี่ยเยอะแค่ไหน ลองมาดูสูตรกันนี้กันค่ะ 1 หาบเท่ากับ 60.97 กิโลกรัม 300,000 หาบเท่ากับ 18,291 ตัน หรือเท่ากับ 18.2 ล้านกิโล เนี่ยค่ะ คือคังซีต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยเปแทบหมดพระคลังจีนเลย ทำให้ตอนนั้นเนี่ยไทยเนี่ยจริงๆแล้วได้กำไรคือมีการค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองมาก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าข้าวล็อตใหญ่จากจีนนี่เอง ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าจากละครหรือจากอะไรก็ตามสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเนี่ย จริงๆแล้วตอนนั้นขุนนางไทยกับขุนนางจีนอ่ะก็จะมี คือต้องบอกว่ามีขุนนางจีนอ่ะมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยค่อนข้างสูง ก็มาจากการค้าขายใกล้ชิดระหว่างไทยกับจีนนั่นเองค่ะ